เล็กก็ไปโอ้ ดับดับ <laughs> เออลงไปเลือกแล้วถอยขึ้นบ่ล่ะ เหยียบ โอ้เหยียบขี้ตมแล้วผมมาเนี่ย เออเรียบร้อยแล้ว โอ้ เมบแล้วเมบแล้ว <coughs> เหยียบเหยียบ สวัสดีครับผม สวัสดีครับพบพอกันที่เก่านะครับกับช่องเพทาย Channel โอ้คันนี้แม่คือแรงเลย มาครับพี่น้อง หลังจากห่างหายกันไปนานนะพี่น้องเนาะ สำหรับ ทีมงานเจ็ดแลนเฮานะพี่น้อง มานี่ มาสองคันครับผมอีกคันหนึ่งจอดอยู่พุ่นครับ จอดอยู่ทางพุ่นแหละพี่น้องเขาจะว่าเผาขาดมาสั่น คันออปติมัสนะพี่น้องออปติมัสอ่ะ ผู้ใดเคยมึงคลิปผมอาจจะรู้นะครับออปติมัสว่าคันไหน เจ็ดแปดสี่ศูนย์เทอร์โบ ทอ ทอซีทอพี่น้อง อันเฮ็ดเขาจะแต่งที่ยังออปติมัสได้ไหม มันเป็นรถลานฟูจินะครับพี่น้องเอกลักษณ์ของของลายฟูจิเขาจะเฮ็ดประมาณนี้ อ่ะ วันนี้เขากลับมาชม Massey กับคูโบต้าปะทะกันนะพี่น้องเนาะคันใดสิแรงกว่ากันครับพี่น้อง คูโบต้า เอ็ม แปดห้าสี่ศูนย์ นะครับผม เจอกับ Massey สี่เจ็ดศูนย์แปด นะครับผมคันนี้ คันนี้น่าจะเป็น น่าจะเป็นแปดสิบห้าแรงมาคือกันนะครับ แต่ว่าเขาจะว่า Massey แห้งกว่าว่าสั่น อันนี้จะของรถเพิ่นนะว่า เพราะว่าน้ำหนักมันหลายกว่าแล้วก็กำลังมันมันมันแห้งกว่ากันเพิ่นว่านะ อันนี้ผมไม่ได้เว้าเองนะพี่น้องอันนี้ ฟังจากเจ้าของรถเพิ่น ก็มาเนาะ มา วันนี้มาลุยกับหนางานฉีดตมครับพี่น้องเอา อุ้ยฝนตกเมื่อคืนฝนตกแห้งครับ เละเป็นเละเลยพี่น้องเอา เพิ่นฉีดปรับพื้นที่ตรงนี้เอาลงมาใส่นี่ยังไงครับพี่น้องเนาะ เตรียมดินไว้ปลูกอ้อยครับพี่น้อง โอ้แล้วจะทายขั้นไหน มึงมาดูครับพี่น้องมันเละทั้งหลายมันเป็นตุ่มไหม แล้วก็มันเป็นดินเหนียวครับผม โอ้เบิดเบิด โอ้ Massey มาแบบสบายเลยครับ เออ แรงแรง นะครับ คูโบต้าถอยบ่ขึ้นต้องไปวนครับพี่น้อง มันเป็นดินดินเหนียวครับผม ฝนตกแห้งครับเมื่อคืนนี่ อันนี้ผม ได้ยินข่าวว่าเพิ่นมาผมก็เลยมาครับพี่น้องเนาะ พอดีมาหอดเพิ่นก็เห็นเพิ่นเฮ็ดงานพอดี แต่ว่าบ่รู้ว่าจะเฮ็ดได้ซ้ำใดนะครับ กะมารอลุ้นมารอติดตามกันนะครับพี่น้อง แต่ว่าออปติมัสเฮายังมาให้เราออกมาอยู่พี่น้องไปซื้ออะไรว่าสอมเผาอยู่ท่าน เผาขาด เผากลางขาด เออ Massey เฮาจัดนิ่มๆเลยครับผม ครึ้มฟ้าครึ้มฝนขนาดพี่น้องฝนตกลิ้นครับ โอ้โหเขาลงไปเลิกแค่ แม่นมั้ล่ะ เอา เรียบร้อยแล้ว โอ้ถอยบ่ขึ้นครับพี่น้องต้องวนครับ โอ้ยเหนียวเป็นเหนียวเลยขี้ดิน นี่แหละครับพี่น้องดินเหนียว ดินปราบรถไถแล้วบ่แม่นดินปราบเซียนนี่ดินปราบรถไถได้แบบนี้ มันคือดินทรายนะครับ ปูนต่อด่ากันไปแล้วบน <laughs> เอาไปยังไดบ้าน เละครับครับผม แต่มันเละคักๆเพิ่นก็สิเศร้าเฮ็ดด้วยนี่ผมว่านะ เพราะว่ามันบกคุ้มครับผมบกคุ้มกับค่าน้ำมันมันฟรีหลาย เอามาเมืองคันนี้ยังไงเฮา ขนาดสองเผายังหลุดนี่ไม่ต้องเผาเดียวไม่ต้องไม่ต้องเอามาไกลเลยครับผม มึงเอาเลยพี่น้องเละครับบ่ <laughs> อันขี้ดินเขาไปอัด ถ้าขี้ตุ่มเขาไปอัดเนี่ยเล็บมันละมันสิ <laughs> มันสิไปได้บ่พี่น้องเนาะ เละแล้วครับ โอ้เละครับอีหลี เออ เนี่ยกลับไปไอ้เนี่ยกลับไป ไปบ่ขึ้นแนบนี่ ยับเออ ครับ เอ็ม แปดห้าสี่ศูนย์ เดิมๆนะครับผม เดิมๆมันก็จะใจสั่นนะไม่น้องเนาะ มันไม่ได้แต่ง หลบทางก่อน จะไปทางไหน โอ้ยครับ Massey เราอยู่ไกลๆนู่น โอ้ อุ้ยจะเมื่อยน้ำรถจะไหมน้อง ขึ้นบ่ เออ รุ่นใจขาด เละเป็นเละโอ้ยพี่น้องเอ้ยมันนี่ ฮะเละบ่เละจังไดก็สร้างมาหลายคันเขาเจ้าบ่ย่านเขาเจ้าว่า ตั้งใจว่าจะมาถ่ายออปติมัสครับพี่น้อง ออปติมัสป่วย เล็กก็ไปโอ้ ดับดับ <laughs> เออลงไปเลือกแล้วถอยขึ้นบ่ล่ะ เหยียบ โอ้เหยียบขี้ตมแล้วผมมาเนี่ย เออเรียบร้อยแล้วไปนาอย่างเดียวผมไม่ถอยรุ่นนี่ <laughs> โอ้พี่น้องเละครับ โอ้ไปวนมาแล้วครับ มาเข้าไปเมืองเมสเมสซี่จักหน่อย ตัวแรงตัวแรง เละเป็นเละเลยพี่น้องเอ้ย Massey สี่เจ็ดศูนย์แปด มันแปดสิบห้าแรงมาบ่ละผมบ่ลืมล่ะ เจ้าของเพิ่นบอกอยู่นะ เออดินม่วนมาเลยครับผม โอ้แรงแรงคันนี้ คันนี้แห้งเลยครับ เสียงบ่ค่อยฟาว มาแล้วมาแล้ว โอ้แห้งอีหลีครับ Massey น้ำหนักหลายครับ น้ำหนักหลายก็คู่บตานะครับ แรงมาท่อกันกระซ่างนะครับแต่ว่าน้ำหนักหลายกว่าได้เปรียบ คือกันแหละครับก็นักมวย โอ้ เอาเน็ก ไปขึ้นมา เยียบ เอ้ย เปลืองน้ำมันขนาดแล้วครับ เอาเน็กเข้าไป <laughs> โอ้เอาตอนนี้เนาะพี่น้องเนาะมันเละครับ โอ้จะตัวรถพี่น้องตรงไหน เอา เอาโอเคนะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ผมกับพามาชม คูโบต้า เอ็ม แปดห้าสี่ศูนย์ กับ Massey สี่เจ็ดศูนย์แปดเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม กับหนางานดันขี้ตมโหดๆครับพี่น้อง เอาโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนั่นไม่ได้ครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ